สึกว่าจริงๆแล้ว การกินไข่หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงไข่ต้มด้วยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นวิธีการปรุงที่ ดีต่อสุขภาพกว่าวิธีอื่นๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็ดีใจที่เราได้มาเป็นคนที่นำเสนอสิ่งนี้เพื่อให้คนได้ขนาดที่ดีขึ้นได้มีชีวิตประจำวันที่ดีขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นผ่านการกินไข่ต้มCPที่ ถูกทำให้สุกมาพร้อมอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่การกินง่ายด้วยได้มาตรฐานด้วยของ CP ก็เชื่อเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้มากๆอยู่แล้ว ก็ดีใจครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้ทำ
คุณประโยชน์ของไข่CP ยังไงบ้างที่เรา
ก็หลักๆก็จะเป็นโปรตีนแหละครับโปรตีนก็อย่างอาหารห้าหมู่โปรตีนก็สำคัญอยู่แล้วครับ แล้วก็ยิ่งเป็นโปรตีนที่ไม่ได้มีไขมันที่ไม่ดีผ่านการทอดหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่ก็ค่อนข้าง concern กับเรื่องสุขภาพมากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อย่าลืมมากินโปรตีนจากไข่ต้มCPนะผมแล้วก็ติดแฮชแท็กเริ่มวันแบบกิ้นกินไข่ต้มCPครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ